สวัสดีครับนะครับ วันนี้ช่องทำมาหากินนะครับ เมื่อกี้ฉีดไปไหนแล้วตัวฉีด
อยู่ข้างนอก
ก็เดี๋ยวจะไปให้มาให้ดู นะมานี้ไม่ได้มารีวิวสินค้านะครับผม อันนี้ใช่ไหม
ใช่
นะครับ อาร์ต นะครับฉีดในห้องโล่งๆอย่างเงี้ยฮะดูห้องครับผม ฮะมาดูผลของการฉีดอาร์ตนะครับ ในระยะเวลาถึงห้านาทีป่ะ
ประมาณห้านาที
ประมาณห้านาทีนะครับอาร์ตกำจัดยุงนะครับ นี่ครับผม อากาศโล่งๆนะครับผม แม้แต่ยุงก็ นะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับ ฉีดกระหน่ำไปเลยนะครับ นี่ สุดยอดเลยอาร์ตตัวนี้นะครับไม่ได้มารีวิวสินค้านะครับผม แต่ว่าอันนี้ลองซื้อมาใช้ เพราะยุงที่ห้องเยอะนะครับ ไม่มีฝ้านะครับ เป็นอากาศเปิดโล่งนะครับผม โอ้สุดยอดเลยนะครับ แต่ สิ่งที่ได้มานะครับ นี่คือยุง นะครับ นี่คือยุงนะครับผม ยุงที่เราใช้อาร์ตฉีดนะครับผม ทั้งห้องนะครับผม ถ้ามันกัดเราไปเป็นยังไงบ้างครับผม อาจจะเป็นไข้เลือดออกได้นะครับ นี่นะครับผม สุดยอดเลยอาร์ต